FC เพลยาวครับ วันนี้ทำหน้าที่ออก
คือนะ มาแล้
มา
ว
ผู้กองโบ้คนโก้ของน้องๆหรือว่าผู้จัดการทีมเรือเจ้าแม่ประดู่ทองผู้กองหรือว่าร้อยเอกถ้าภาษาทหารหรือทหารบกก็ว่าร้อยเอกถ้าทหารเรือเรือเอกนั่นคือเรือดีไม่ธรรมดาในนามเรือดีของผู้กองอาจนรงค์ผานวิไลผู้กองโบ้คนโก้น้องๆสั่งทีมงานลุยแหลกแลกกันมาลุยแหลกแลกกันมาเรือกันนายกบุญมีนายกบุญมีแก้วกระพลตะบนไผ่ขวางล่องน้ำกันผายบนผายพี่เอาละเว้ยเรือชาวบ้านซัดกันเรือทหารทหารผายแรงจับใจดีจับใจดีจับใจดีล่องน้ำตะบนฝั่งอนน5-6ก็มีความหมายแต่ว่าศักดิ์ศรีดีกีชาละวันกับประดู่ทองคู่นี้มันเคยปะฉะดะกันมา
เคยชะดะปากกันมาแล้วระหว่างประดู่ทองกับชาละวันของท่านนายกบุญมีแก้วกำพลคนตำบลไผ่ป่างจังหวัดพิจิตรเจอกับชลบุรีราชทวีไทยไว้ลาน้ำเรือบอกประดู่ทองเที่ยวนี้บอกว่าผู้กองโบ้บอกเที่ยวนี้สั่งลุยจะลุยได้หรือว่าโดนกระชากโดนกระชากมาดูหน้าจอแล้วว่ามันแปลกหน้าหรือเปล่าในเที่ยวนี้ของชาละวันแต่ว่าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนมองด้วยสายตาไว้ผู้กองโบ้เรือประดู่ทองจะหนีแล้วจ้า
เอาละเว้ยจะเป็นประดูเกียร์เดียวหรือเปล่าชาละวันว่าไงชาละวันจะยอมหรือเปล่าชาละวันเริ่มอัดเริ่มเคาะเริ่มอัดเริ่มเคาะเริ่มจะตีเริ่มจะตีเริ่มจะขวดเริ่มจะขับเริ่มจะขยี้จะขยำแล้วว่าเว้ย
คู่นี้สนามหน้าวัดหลวงเป็นคู่ชิงกันมาถึง3 ครั้ง 3 ปี3 ครั้ง 3 ปีแต่มาวันนี้แม่กระดูกของเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือก็คงจะเหนือกว่าพญาชาละวันอย่างแน่นอนแล้วก็เฉือนเอาชนะไปแบบง่ายดายทั้งสองเที่ยว ผลการ